<laughs> ก็เพลงนี้เป็นเพลงที่เขียนขึ้นเกี่ยวกับการเดินทางค่ะ ฉันเดินทางมาแสนไกลห่างจากความอ้างว้าง มาเพื่อพบแสงตะวัน นี่
โอ้
<laughs> ก็
เลิศ
เหมือนกับว่า บางครั้งค่ะ การเดินทางมันมันอาจจะเริ่มจากความทุกข์ใจของเรา หรือว่าสิ่งที่เราเหมือนกับว่าแบกรับไว้อะไรเงี้ย พอเราได้ออกเดินทางแล้วก็จะรู้สึกว่าทุกครั้งที่ออกเดินทางจะอยู่กับสิ่งรอบข้างมากกว่า มากกว่าเสียงเหมือนเสียงในหัวใจที่เราทุกข์ทนไว้อะไรเงี้ย เวลาเดินทางเราก็จะอยู่กับบรรยากาศอะไรแบบเนี้ยค่ะ จนมันทำให้ลืมลืมความทุกข์ทนนั้นไว้ แล้วก็เลยรู้สึกว่าการเดินทางเหมือนเป็นการรักษาอย่างหนึ่ง พอสมมุติว่าเราหายดีขึ้นแล้ว แล้วเราค่อยกลับไปแก้ปัญหาตรงนั้นก็ได้อะไรเงี้ย ก็เลยก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมา ไม่รู้ชื่อเพลงอะไรเหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ
เดี๋ยวได้ยินเพลงเมื่อคืน
เพลงเมื่อคืนเพลงไหนคะ
อ่าที่ที่ Warin ชอบอ่ะ
อ๋อถึงบ้านเหรอคะ
ใช่
กลับบ้าน
นั่น
นี่มีแผ่นเสียงไหมพี่
<laughs> เพลงนี้เขียนให้กับตัวเองตอนเป็นเด็กนะคะ
ชอบชอบพี่ชอบดนตรี
เหมือนพอเราโตขึ้นบางสิ่งบางอย่างในวัยเด็กมันเริ่มทยอยหายไปทีละอย่าง อย่างเพื่อนสนิทตอนเด็กตอนนี้อาจจะไม่เคยคุยกันเลยก็ได้นะคะ หมาน้อยที่เคยเลี้ยงไว้ตอนเด็กตอนนี้มันอาจจะตายจากไปแล้วก็ได้ พ่อแม่แก่ชราขึ้นเราเติบโตขึ้น
โอ้มัน คลิปนี้มันได้
หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปนะคะ
บาดใจจริง
ต้นไม้ต้นนั้นที่ฉันเคยพักพิง รั้วไม้เก่าๆนั้นที่ฉันคุ้นเคย ถนนสายนี้ที่ฉันคุ้นตา หมาน้อยตัวนั้นที่ฉันเลี้ยงมันมา ลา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 
ใส่เพลง
ลาลา ตักอุ่นๆที่เคยหนุนนอน คำออดอ้อนที่เคยเอ่ยเป็นวาจา ความคิดถึงและห่วงหา การเวลาพาให้เราต้องจากไกล ตามหา
กดเลยว่ะ
ความฝัน ขอ ใครกัน ลาลา ลาลาลา ลาลา คิดถึง บ้าน จากมานาน และแสนไกล คิดถึงที่ที่ฉันสบายใจ ในตอนที่นอนหลับตา เสียงอุ่นๆที่ฉันคุ้นเคย ปลุกให้ฉันนั้นตื่น มาล้างหน้า แค่คิดตา สายแล้วไปโรงเรียนตอนเด็กๆนอนตื่นสายไหมคะ สิ่งเหล่านี้ได้หายไป หายไป ตามกาลและเวลา สิ่งต่างๆไม่เหมือนที่ผ่านมาโอ้อนิจจา ตัวเรายังเปลี่ยนไป ขอแค่เรานั้นไม่ลืม ขอแค่เรานั้นเข้าใจ วันนี้เรามีสุขอย่างไรเมื่อมองกลับไป สุขใจ กว่า เดิม ถึงบ้านอะ
ซึมครับผม